ปิดเนี่ยพอแล้ว
แมงวันฟุ้งเลยสัตว์ มึงจะไปฝังทำเหี้ยอะไรอ่ะต้องฝังด้วยเหรอ
เข้าเล็บ
<laughs> โง่
มือโปรนิวอย่าไปมือโปร
อ๋อเนี่ยเกี่ยวโฟมถูกต้อง
มันแรงวันมัน
แมงวันเยอะนะ
โอ้ยรำคาญแมงวัน
เยอะเยอะชั่ว
จุดไฟนิว
<laughs> เดี๋ยวเขาด่าไม่ไอ้เพชรแมวทำเหี้ยอะไร
เผาเลย
ทำดี
เฮ้ยเขาบอกแมวอ่ะมันเป็นสัตว์ที่พลิกตัวเร็วที่สุดใช่ป่าวะ ที่เราโยนอ่ะยังมันก็ตั้งหลักได้นะลองให้ลอง test ดิ
ดันเร็วสัส
เฮ้ยจริงๆมึงจับขาไว้อย่างเงี้ยพอปล่อยลงมามันไงก็พลิกมันก็กลับตัวได้
ทุ่น กูหายหมดแล้ว
ไปลอง
เนี่ยใช้สองอันใช้หมดเลยอ่ะ
ตัวนี้มันไม่ยอมไปกินข้าว
ของมึงเองใช่ไหม
มึงจับขามันตั้งแล้วลองปล่อยดูมันจะหงาย
มันไม่ยอมไปกินปลาเพื่อนด้วยปลาเขาโยนปลามาให้แม่งไม่กล้าเข้า
แล้วมึงใช้ล่ำอย่างเดียวมึงไม่มีเหยื่อ
มึงก็ลองที่แบบบอกดูเลย
กูก็เลยยกไปให้แม่ง
เขาใช้เนี่ยแหละกรรไกรอ่ะ
อ่ะตี
กรรไกรไปวางไว้ไหนอ่ะ
บอกแล้วมึงเลอะแล้ว
เออให้ตี
ใช้แล้วเก็บใส่กล่องด้วยนะกู
ตี
เวียงเลยเตะจัดเลยพวกไหนบวกกูรอดู
ขอร้อง
กรรไกรกูต้องการกรรไกร
กรรไกรอยู่ในนั้น
รอชม
เต๋เดี๋ยวก่อน
ตีเลยเตะรอก่อน
เฮ้ยผสม
นี่ไงได้เป็นก้อนแล้วบึกๆเลย
นี่ก่อน
ผสมเลย
ไม่มือเลอะ
เออเดี๋ยวมือเลอะ
มึงไม่เห็นแมงวันตอมขนาดนั้นอ่ะ
เพชรไปตีกันเลยพวก แมงวันเฮีย
เฮ้ยมึงต้องซ้อมตีกันเฮ้ยมึงมาซ้อมตีกันก่อนดิ
ซ้อมเยสเสือออฟซ้อมตีดูท่ามืออาชีพ
มันต้องมีเหยื่อวะ
เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ใช้เหยื่อ
มากครับ ซัดเลยพวกยาว
โหเชี่ยข้างหลังแม่ง
อ๋อเบียร์เกี่ยวแมวนะ
เฮ้ยเฮียเกือบเยียวเฮ้ย เกือบไอ้นั่น
เกี่ยวจริงๆด้วยเฮีย
กูว่าแล้ว
เกือบ
เกี่ยวนี่เกือบเกี่ยวแมว
เกี่ยวยากมึงเล่นเฮียไอ้ออฟ
มึงมีตะกั่วเหรอ อ๋อมีตะกั่วเหรอ
ไม่ไงมันเกี่ยวข้างล่างฮะ
ทำตัวไอ้ดัดแมวเกือบตายแล้ว
มีตะกั่วเหรอ
เหี้ยอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยมึงเห็นอันนี้
นี่
กูไม่เห็นโอ้ยสัตว์นี่จังไรก็ออฟจังไร
ออฟ
ไปไกลๆเลยอ๋อม
มึงมีตะกั่วเหรอ
โอ้พันเลยมึงพันก่อนเลยโหฟู่แล้วเดี๋ยวฟู่
ไอ้เหี้ย
เปิดหน้าปิดนะ มั่ว รอ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
เฟล
ใจเย็นลูกใจเย็น
ออฟแหละมึงไปยืนไกลๆคน
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ใกล้ไม่ได้แล้ว
ไกล
อันตรายหมายเลย
กระชากหัวแมวอะไรสัส
โคตรใกล้อะเมื่อกี้
เย้ ใครเย้
ระยะประชิดไอ้สัส
ขี้เก๊ก มาขี้เก๊กมา
นี่ไงเฮียผมแม่งจะเจอ
ให้ใครมาดึงนี่คนนี้
เย้
ม้วนเลยม้วนเลย
นี่ไงเอ้า
ดึงดิ
แป๊บนี้เอาดึง
ไม่ติดไม่เอาเกี่ยวหน้ากูนะเชี่ย
แค่นั้นแหละหมุนไป
ไกลๆ
เดี๋ยวตีเม็ดโฟมอีกป่ะ
เป็นล้วนๆไอ้งั้นลง
ในกล่องเขาบอกในกล่อง
เปิดแล้วใช้แล้วปิดฝาด้วยนะ
จัดเลยพวกขอแค่จัดแม่
ไอ้เสิร์
ลีลาเฮียเยอะละ เย้เชฟเต๋
ไปไกลๆเกี่ยวหัวกู
อย่าตีแรงนะออกตัวลำแตกนะเต๋ เฟลเนี่ยสัตว์ออกตัวลำแตกเนี่ย ทักทีเต๋เย้ดูลมดูทิศทางลม ทำไมรอกของมึงใหญ่ยังวะ
กูโยนไปทางนี้แม่งไปนู่น ไอ้เพชรลองว่าเอา
เอ้าไอ้เหี้ยมันทำโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ตรงมาเรื่อยๆเยี่ยมไปไหนมา
ลองดูก่อน ไม่รู้ปลาอยู่ไหน